มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตาชาญเปิดใจหลังศาลตัดสินจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปี ส่วนป้าแตนรอด จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมศาลจังหวัดมุกดาหาร นัดอ่านคำพิพากษา ในคดีอัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทก์ฟ้องนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตน สองสามีภรรยาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่หายออกจากบ้านในพื้นที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ล่าสุดภายหลังจากที่มีการอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นลงนะคะ ผู้สื่อข่าวเกาะติดสถานการณ์ที่บ้านกกอก ก็ได้ไปสอบถามความรู้สึกนายชาญหลาโพหรือว่าตาชาญ ซึ่งเป็นพ่อของนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน และนางสาวิตรีวงศรีชา คุณแม่น้องชมพู่ โดยตาชาญบอกว่าทราบผลการตัดสินของศาลจาก เอฟ ซี ที่โทรมาแจ้งข่าว ซึ่งหลังจากที่ทราบแล้วตนเองรู้สึกเสียใจมากพูดอะไรไม่ออก ไม่อยากให้ใครต้องติดคุก อย่างไรก็ตามยังคงรู้สึกยินดีกับป้าแตน ที่ศาลยกฟ้อง ป้าแตนจะได้กลับมาอยู่กับลูก เพราะว่าหากติดคุกทั้งสองคนก็จะไม่มีคนดูแลลูก ส่วนเรื่องการอุทธรณ์คดีนั้นตนไม่ทราบรายละเอียด แต่ทราบว่าทางลุงพลและทนายมีการเตรียมการเอาไว้แล้ว ก็ขอส่งกำลังใจให้กับลุงพลและป้าแตน ให้สู้ๆต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ